สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวของเมสันกรีนวูดกันหน่อยนะครับผม ก็คือข่าวตอนนี้ เมสันกรีนวูดตอนนี้ก็คือ กำลังอยู่ในชั้นศาลอยู่นะครับ ถ้ากรีนวูดไม่ผิดจริงนี่ก็จะกลับมาร่วมทีมกับเราแน่นอนนะครับ เราคิดถึงกรีนวูดนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ลากเข้าไปจริงได้ดีมากนะครับ เราขาดนักเตะที่ยิงดีๆมาหลายฤดูกาลแล้วนะครับ นักเตะสไตล์กรีนวูดนี่มันหายากนะครับ ยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวาตัดเข้ามายิงก็ได้นะครับ ยิงคมๆอะครับ โดยเอริกเทนฮากได้พูดว่า ก็ให้รอคำตัดสินก่อนนะครับ ถ้าเขาบริสุทธิ์จริง เขาจะมีชื่อในทีมของผมอย่างแน่นอน เขามีพรสวรรค์นะครับ เขาสามารถเล่นกองหน้าปีกซ้ายปีกขวาก็ได้นะครับ ก็มีอนาคตอย่างแน่นอนครับผม ถ้านายพิสูจน์ได้ว่านายไม่ผิดนะครับ จะมีชื่อในทีมของเทนฮากแน่นอนนะครับ